ปักหมุดให้โลกรู้ อาถรรพ์แห่งป่าไพร ตอนที่4ไล่ล่าสางดง หนังสือความลับในดงดิบ โดยท.เลียงพิบูลย์ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ผมรู้สึกว่าเวลามืดมันยาวนานช้ากว่าปกติมาก ผมอยากจะให้ดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วๆ เจ้าผีร้ายตัวนั้น แม้เดือนสว่างจะมองเห็น เราก็เดินตามมันไม่ค่อยทันอยู่แล้ว เกือบหลงทางกับมันหลายครั้ง แม้มันจะเดินช้าๆคอยมองซ้ายมองขวาแต่ก็ไม่หันมามองพวกเรา ทำให้ผมคิดว่าถ้าเราไม่มียันใบไม้ของหลวงพ่อ มันคงหันมาไล่จับพวกเราแล้ว หรือไม่ก็เป็นบ้าเป็นบอไป เห็นจะเป็นเพราะยันใบไม้ป้องกัน ทำให้มันไม่รู้ว่ามีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่กำลังติดตามมา เพื่อกำจัดสังหารตัวของมันให้สิ้นไป เมื่อเราจุดคบไฟสว่างก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน คราวนี้เราจะทำอย่างไรดี เมื่อมันหายไปเช่นนี้ไม่รู้มันไปทางซ้ายหรือขวาหรือตรงไป เราต้องยืนงงกันอยู่ปรึกษากันว่ามันหายไปไหน มันหายไปในดงเราจะตามมันไปทางไหนถึงจะถูก คราวนี้ถึงคราวจำเป็น ที่จะต้องใช้ธนูไฟเพื่อนำทาง พูดแล้ว ผมก็ยกคันธนูและพาดลูก ซึ่งพันผ้าชุบน้ำมันจุดไฟลุกโชน นึกถึงหลวงพ่อและครูบาอาจารย์เจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ลูกธนูไฟชี้ไปในทางของผีร้าย อธิษฐานแล้วก็ตั้งคันธนูตรงขึ้นไปเหนือหัว แล้วยิงธนูไฟด้วยแรงเพียงเบาๆ กะกำลังระยะขึ้นไปเพียง1 วาหรือ2 วา ทุกคนตาก็จับจ้องดูลูกธนูไฟขึ้นสูงแล้ว เวลาตกจะตกท่าไหนไปทิศทางใดบ้าง แต่แล้วเราก็มองเห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ เพราะเมื่อผมปล่อยลูกธนูนี้ตรงหัวสูงประมาณสัก2 วา เวลาตกตรงดิ่งลงมาได้ครึ่งก่อนจะตกดิน เราก็เห็นสิ่งมหัศจรรย์ของลูกธนู คือได้แฉลบเหมือนผีพุ่งใต้บนท้องฟ้า พุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมันไม่ใช่ทางที่เราเห็นปีศาจ ผมคิดว่ามันคงพลางเราไม่ให้ไปพบรังของมัน เมื่อผมเก็บดอกธนูดับไฟแล้วก็รีบชวนเพื่อนเดินตามลูกธนูชี้ทันทีมิได้รอช้า การเดินติดตามปีศาจร้ายตลอดมา แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะตามทันหรือได้ยินเสียงของมัน การบุกป่าเดินทางแสนจะลำบาก เพราะบางแห่งมีเถาวัลย์ขึ้นเยอะ การเดินตามทางบางครั้งไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูก เราก็ต้องใช้ลูกธนูเป็นเครื่องหมายนำทาง จนฟ้าสางพระอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า พอสว่างเราก็ดับคบไฟ เรารู้ว่าบัดนี้ปีศาจร้ายกลับเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรังลี้ลับของมันแล้ว เพราะแสงแดดอ่อนๆกำลังเริ่มจะส่องโลก พวกเราหายใจค่อยโล่งอกไปหน่อย คิดว่าบัดนี้เป็นเวลาของเรามาถึงแล้ว เพราะเจ้าผีร้ายหมดฤทธิ์เดชไม่มีอำนาจทำอันตรายแก่พวกเราได้แล้ว กลางคืนเป็นเวลาของมัน แต่กลางวันเป็นเวลาของเรา ผมกับพวกก็ได้พยายามบุกที่ซ่อนของพวกปีศาจร้าย หากเราหาไม่พบถึงเวลากลางคืนพวกเราจะลำบากมากขึ้น ฉะนั้นเราจึงเร่งมือค้นหาโดยอาศัยธนูไฟของพระธุดงค์ที่ท่านมอบให้มาชี้นำทาง นับว่าพระธุดงค์ท่านรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างตาเห็น ที่สุดเราก็มาถึงป่าทึบที่มีพวกเถาวัลย์ขึ้นทึบ ไม่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงไม่มีทางจะเข้าไปได้ พวกเราต่างก็ยืนงง ผมพยายามเสี่ยงธนูลูกธนูก็ชี้ตรงเข้าไปในหมู่เถาวัลย์ที่ขึ้นเกะกะไม่มีทางคนจะรอดเข้าไปได้ ผมเกิดสงสัยว่าธนูจะชี้ผิด จึงเสี่ยงใหม่ร่วม3 ครั้ง แต่ก็ชี้ไปทางเดียวกันทุกครั้ง ตกลงไม่มีทางใดอีกแล้วเพราะแน่ใจว่าธนูมนนี้คงไม่นำทางผิดเป็นแน่ ฉะนั้นพวกเราที่มีดาบสะพายติดตัว ก็ลงมือตัดถางพอที่เราจะเอาตัวรอดเข้าไปได้ ทุกคนก็ช่วยกันตัดไม้ตัดเถาวัลย์ดึงออกให้เป็นทาง ทุกสิ่งทุกอย่างต่างก็ทำอย่างรีบด่วน เพราะอาทิตย์ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วไม่ต้องคอยระวังผีร้ายอีก เราระดมช่วยกันตัดช่วยกันถางพอเอาตัวรอดเข้าไปได้ แต่เราก็ต้องเสียเวลาไปเกือบ2 ชั่วโมงกว่า จนผ่านโผล่เข้าไปถึงลาน พอเข้าไปถึงครั้งแรกเราก็ตกตะลึง เพราะเราเห็นกระดูกสัตว์ก่ายกองมากมาย คิดว่าที่เราเห็นนี้คงจะเป็นพวกเหล่าซากกระดูกสัตว์ที่ถูกผีร้ายสูบเลือดแล้วก็ตาย นี่เองที่สัตว์ในบริเวณป่านี้ได้สูญสิ้นไป แต่เราก็คิดไม่ออกว่ามันมารวมเป็นกองใหญ่ได้อย่างใด และมีกระดูกสัตว์หลายชนิด เราไม่มีเวลาจะพิจารณาให้ถี่ถ้วน ว่ามีกระดูกอะไรบ้าง เรารู้แต่ว่าบัดนี้เราแน่ใจว่า ได้ใกล้รังของผีร้ายเข้ามาแล้ว เรามาถูกทางแต่เราทั้ง9 คนต่างก็มีความอิดโรย เพราะกลางคืนเราก็ได้รับความตื่นเต้นเหน็ดเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจมามากแล้ว เช้าขึ้นก็ต้องทำงานหนัก ถากถางเข้ามาในรังผีร้าย อาหารเช้าเราก็ยังไม่ตกถึงท้อง เราได้มองดูรอบๆก็รู้สึกแปลกใจ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกือบจะไม่มีอะไรลอดเข้ามาได้เลย คิดว่าเราไม่ถางก็หมดทางที่จะเข้ามาถึงรังผีร้าย ซึ่งในที่ลี้ลับอย่างนี้ มนุษย์ธรรมดาไม่มีโอกาสเข้ามาถึงได้ จริงอย่างหลวงพ่อบอก หากเราไม่ได้อภินิหารธนูไฟของพระธุดงค์ หรืออาจจะมีทางลี้ลับเข้าออก ที่คนเราไม่พบก็ได้ ทำให้ผมคิดว่าธนูไฟอันนี้ หากไม่ติดตามใกล้ตัวผีร้ายแล้วคงไม่ได้ผล ถ้าระยะห่างมากเกินเสียงของมันไปถึงธนูก็คงจะไม่สามารถชี้ทางได้ มิฉะนั้น ท่านคงจะไม่ให้เราต้องลำบากยากเย็นบุกป่ายามค่ำคืนเช่นนี้เป็นแน่ เราไม่มีเวลาจะหยุดพักมากนัก แม้จะอิดโรยเพียงใด ก่อนอื่นก็ต้องให้พบรังซ่อนตัวของผีร้ายก่อน พระท่านบอกว่า กลางวันมันไม่มีฤทธิ์เดชอะไร เราจะทำอย่างไรกับมันก็ได้ ฉะนั้นเราจึงค้นหามันต่อไป จนกว่าจะพบรังซ่อน จะได้ทำลายให้มันสิ้นซากจากโลกนี้ไป ผมกับพรรคพวกได้พยายามค้นหาจนทั่วทุกแง่ทุกมุมไม่ให้รอดพ้นสายตา แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติในลานนั้นนอกจากกองกระดูกสัตว์ต่างๆใหญ่โต ก็หมายถึงเราได้มาถึงที่รังมันแล้วแต่ยังค้นไม่พบ เราก็เกิดความไม่สบายใจขึ้นมา เพราะเราได้พยายามค้นทุกซอกทุกมุมแล้วจนหมดปัญญา เราต้องมานั่งพักเหนื่อย ทันใดนั้นเราก็ได้ยินเสียงคนเอะอะมาทางช่องเถาวัลย์ที่เราถางเป็นทางเข้า ผมรู้สึกดีใจ ที่เห็นพ่อเลี้ยงซึ่งเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรเลยในเรื่องผีสาง กลับเป็นคนนำหน้าโผล่ออกมาเป็นคนแรก จากนั้นก็มีพรรคพวกติดตามเข้ามานับสิบ ต่างก็อยากรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วบอกว่าผีร้ายตัวนั้นอยู่ในบริเวณนี้แต่เรายังหาไม่พบ จากนั้นพรรคพวกก็นำอาหารมาให้เรากิน เพราะพ่อเลี้ยงเป็นห่วงกลัวเราจะหิว ซึ่งเรากำลังหิวโหยอยู่แล้วก็ดีใจ รู้สึกว่าทุกคนเอาใจเรามาก เมื่อกินอาหารแล้วก็ยื่นน้ำให้ดื่ม เมื่อกินแล้วพอมีกำลัง ก็เที่ยวค้นหากันต่อไป แต่เราพยายามช่วยกันค้นหาเพียงใดก็ไม่มีร่องรอยว่ามันแอบซ่อนอยู่ที่ไหน พ่อเลี้ยงถามขึ้นมาว่า นี่นาน หากเราหามันไม่พบในวันนี้ แล้วคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมล่ะ ผมไม่ทันคิดก็ตอบพ่อเลี้ยงไปว่า ถ้าเราหามันไม่พบวันนี้ คืนนี้มันคงจะออกอาละวาดล่ะครับพ่อเลี้ยง ถ้าหากวันนี้หาไม่พบ เราคงจะไปนิมนต์หลวงพ่อมาป้องกันเราในคืนนี้ก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ ค่อยกลับมาหามันอีก เมื่อพูดถึงหลวงพ่อผมก็นึกขึ้นได้ว่า ธนูที่ชี้ทางเรามาตลอดเวลา ทำไมเราจึงลืมไป เมื่อนึกขึ้นได้ผมก็ดีใจและแน่ใจบอกกับพวกว่า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ ผมคิดว่าเราจะได้ตัวมันวันนี้แน่เลยครับ พูดแล้วผมก็หยิบธนูพร้อมกับลูกออกมายืนกลางลาน นึกถึงครูบาอาจารย์และหลวงพ่อ และขอร้องเจ้าป่าเจ้าเขามาร่วมสร้างกุศลความดี กำจัดความชั่วเพื่อมนุษย์และสัตว์ ไม่ต้องเสียชีวิตและอยู่เย็นเป็นสุขต่อไป เมื่ออธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็หยิบธนูชี้ทางขึ้น พาดยิงขึ้นตรงหัวขึ้นไป มันเป็นเหตุอัศจรรย์ในสายตาของคนจำนวนมาก ลูกธนูนั้นแทนที่จะแฉลบอย่างที่แฉลบอย่างที่แล้วมา ลูกธนูกลับดิ่งลงมาปักอยู่กลางลานพอดีใกล้ที่ผมยืน ผมต้องโดดหลบไปทางหนึ่ง เราต่างก็แปลกใจ ผมเห็นเช่นนั้นก็ดีใจสั่งให้พวกเราทุกคนที่ติดตามมาเมื่อคืนนี้ให้ช่วยกันขุด เพราะทุกคนก็มียันหลวงพ่อติดตัวป้องกันภูตผีปีศาจ แต่รู้สึกว่าไม่ทันลงมือขุด เพียงแต่ดึงลูกธนูขึ้นมา ก็รู้ว่าไม่ใช่พื้นดิน เพราะลูกธนูได้ปักตรงไม้ที่เป็นหีบ เราทั้งเก้าจึงช่วยกันปัดพื้นดินออก ก็เผยให้เห็นหีบศพไม้ เรารีบวางสายสิญจน์ที่ได้นำติดตัวมา มีรัศมีกว้างพอแล้วช่วยกันงัดฝาหีบขึ้นมา ส่วนคนอื่นไม่มีเครื่องป้องกันตัว ก็ได้แต่ชะโงกมองดูห่างๆ ที่ไม่กลัวก็เข้าไปมองใกล้ๆ การยกฝาหีบขึ้นมาก็ไม่ยากนัก ปรากฏฝาหีบที่ปิดนั้นมีดินแข็งติดฉาบไว้ เมื่อฝาหีบปิดลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นฝาหีบเหมือนลานดินทั่วไป ฝาโลงผีมีดินพลางไว้รู้สึกว่าจะปิดไว้เฉยๆไม่ได้ตอกตะปู ฉะนั้นเมื่อก่อนจะลงมือช่วยกันยกฝาหีบโลงผี ต่างก็พากันใจเต้น ทั้งอยากเห็นทั้งหวั่นหวาด ทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีฤทธิ์เดชมันเป็นซากธรรมดา เราต่างมองดูหน้ากันและคลำดูยันใบไม้ที่แขน เห็นว่าทุกอย่างอยู่เรียบร้อยแล้วทำจิตใจระงับความตื่นเต้นให้ปกติก่อน แล้วก็ลงมือเปิดฝาโลง เมื่อทุกคนตั้งสติให้มีจิตใจเข้มแข็งแล้ว ก็ช่วยกันยกฝาโลงขึ้นพร้อมกันทันที สิ่งที่เราเห็นในโลงนั้น เราแทบผงะหงายหลังที่ได้เห็นร่างปีศาจครึ่งผีครึ่งคน แต่ร่างมันเล็กลงมากขนาดคนธรรมดา มีขนยาวตามหน้าตามตัว แต่น่าเกลียดน่ากลัว ลืมตาโพลง เขี้ยวงอกออกมานอกปากสองข้างแหลมคม ตากลมแดงเป็นเปลวไฟ จ้องอย่างแสดงความโกรธจัด และอาฆาตแสดงอยู่ในดวงตา แม้มันจะไม่กระดุกกระดิกเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่สีหน้ามันดูแล้วน่าสยดสยอง คนใจอ่อนเห็นแล้ว คงจะกลัวจนเป็นลมเสียสติเป็นแน่ ผมและเพื่อนๆแม้จะมีความตื่นเต้นหวาดกลัวอยู่บ้าง แต่ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสทำลายซากของมันให้สิ้นลง จะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เราจะทำยังไงกับมันดีล่ะพี่หนาน เสียงเพื่อนคนหนึ่งถามขึ้น ก็ฆ่ามันสิแล้วก็เผามันเลย เพื่อนผู้นั้นและคนอื่นๆต่างก็ยกมีดดาบขึ้น แล้วก็จ้วงลงไปที่ร่างนอนสงบนิ่งอยู่ในโลงศพนั้น แต่เมื่อมีดและดาบกระทบกับตัว ก็มักจะรู้สึกว่าไม่ระคายผิวเหมือนหนังหนาและเหนียว จะจ้วงฟันแทงเต็มแรงเท่าใด ก็ไม่สามารถจะทำลายมันได้ ผมจึงพิจารณาดูแล้ว ก็สั่งให้ขุดยกหีบขึ้นมาแล้ววางขวางปากหลุม ใช้ไม้แห้งและฟืนใส่ลงไปในหลุมเพื่อที่จะได้สุมไฟ ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เราได้เห็นตัวหนังสือจารึกไว้อยู่หัวโลงศพ แต่รู้สึกเสียดายที่หนังสือนั้น ไม่ใช่หนังสือเมืองเหนือ เพราะพวกเราไม่มีใครอ่านออก มันเป็นหนังสือม่านหรือพม่า แต่ก็ไม่แน่ใจได้แต่เดาไม่รู้ผิดหรือถูก ฉะนั้นเราจึงไม่รู้อะไรในเรื่องผีดิบตัวนี้เป็นใครมาจากไหน เพราะชาวพม่าที่มาในขบวนเราก็ไม่ได้มาด้วยคงอยู่เฝ้าค่ายที่พัก เมื่อเราได้เอาฟืนใส่ไว้และเตรียมไว้พอจะเผาให้ซากศพไหม้ ก็เอาน้ำมันเชื้อเพลิงราดไปที่ซาก แต่เมื่อเอาคบเพลิงที่ติดตัวมาจุดไฟใส่ไม้ที่ใต้โลงแต่ก็จุดไฟไม่ลุก ใช้ดาบฟันแทงมันก็ไม่เข้า เอาไฟเผามันก็ไม่ติด พวกที่ยืนดูอยู่ภายนอกชักใจคอไม่ค่อยดีต่างก็เกิดความไม่สบายใจ แม้แต่พ่อเลี้ยงก็แสดงสีหน้าเป็นทุกข์ร้อนใจ เพราะมันยังมีอำนาจอาถรรพ์ ผมก็คิดขึ้นมาได้ที่หลวงพ่อบอกว่า ปีศาจร้ายนั้น ต้องใช้ไฟจากแสงอาทิตย์ ไฟธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะโยม คิดแล้วผมก็ขอยืมแว่นตาของพ่อเลี้ยง แล้วเอาส่องกับดวงอาทิตย์ให้ติดกับคบเพลิง ซึ่งชุ่มด้วยน้ำมัน ใช้ใบไม้แห้งๆอยู่บน เมื่อแสงแดดแรงกล้าของดวงอาทิตย์ส่องเข้ากับกระจกแว่นขยายให้เกิดความร้อน ไม่ช้าไฟก็ติดคบเพลิง พวกเราก็นำคบเพลิงมาต่อไฟกันเข้าหลายอัน แล้วก็ใช้ไฟธรรมชาติจากแสงอาทิตย์ สามารถทำให้ไฟลุกได้อย่างแปลกประหลาด เราก็พากันดีใจว่าคราวนี้ คงจะไม่สิ้นซากหมดกันเสียที แต่แล้วเหตุการณ์แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เพราะร่างนั้นคล้ายจะมีชีวิตขึ้น แต่ได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะร่างนั้นเหมือนถูกมัดไว้แข็งทั้งตัว ได้แต่บิดหน้าเบี้ยวบูดส่ายไปมา คล้ายจะถูกความร้อนทรมานแสนสาหัส ผมเองก็ยังรู้สึกสงสาร ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรดี อยากจะให้ร่างนั้นมันตายสงบ จะได้ไม่ทรมาน ก็นึกขึ้นได้ว่า ลูกธนูทำลายที่หลวงพ่อบอก ซึ่งมีอักขระเลขยันต์ จากนั้นจึงยกคันธนูและลูกธนูทำลายขึ้นจบ ขอให้ซากนี้อย่าได้ทุกข์ทรมานต่อไป แล้วก็พาดลูกตั้งเป้าหมายไว้ตรงร่างตอนกลางหัวใจ แล้วก็ปล่อยลูกธนูยิงออกไปจากคัน เสียบหน้าอกทะลุหลัง ทุกคนเห็นเลือดไหลพุ่งออกมาจากร่างตรงแผลธนูนั้นมากมาย แต่ก็แปลก คิดว่าเมื่อเลือดออกแล้ว ไฟคงจะซาเพราะเป็นน้ำเลือด แต่ก็ตรงกันข้าม น้ำเลือดนั้นกลับทำให้ไฟลุกโหมไหม้ขึ้นอีก คล้ายกับเลือดนั้นเป็นน้ำมันเชื้อไฟอย่างดี ตัวเจ้าผีร้ายก็ค่อยๆยุบเล็กผอมลง เพราะเลือดมันออกมาหมด มันผงะสองสามครั้ง แล้วก็นิ่งไปร่างก็ผอมลง กลายเป็นร่างผีตายซากมานานปี เราก็เร่งช่วยกันหาไม้แห้ง มาเผามันให้สิ้นซากที่แฝงวิญญาณร้ายให้สุดสิ้นไป ผมนึกถึงหลวงพ่อสั่งไว้ว่า ถ้าได้ตัวผีดิบมาเผาซาก ก็ให้เอาลูกธนูและคันธนูที่มีอักขระใส่ลงไปในไฟด้วย เพราะหมดความจำเป็นแล้ว จากนั้นผมจึงหยิบคันธนู ซึ่งมีคุณล้ำค่า ใส่ลงไปในไฟอย่างแสนเสียดาย ทันใดนั้น ไฟก็ลุกโชติช่วงสูงเป็นลำตาลขึ้นมาทันที ด้วยพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราโหมไฟอาถรรพ์ที่เกิดจากดวงอาทิตย์ เปลวไฟลุกเกิดควันขาวดำจับทั่วฟ้า ร่างซากของผีร้ายกำลังสูญสิ้นไปจากความชั่วร้าย ซึ่งสิงอยู่ในป่าช้านานเพียงไรไม่มีใครทราบประวัติ ร่างผีร้ายกำลังจะกลายเป็นเศษเถ้าถ่าน ควันขาวลอยพุ่งขึ้นท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว และกระจายออก เสียงไม้กำลังไหม้ดังเปี้ยๆตลอดทั้งโลงศพก็ไหม้หมด ควันที่พุ่งขึ้นแรงสู่ท้องฟ้าสีขาวก็ม้วนตัว แงนดูท้องฟ้าแล้วจะเห็นควันที่ม้วนตัวเข้าพวก กลายเป็นตัวคนลอยขึ้นไปเป็นจำนวนมาก เกิดขึ้นแล้วก็ลอยหายจางไป แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคนหัวเราะอยู่บนอากาศ เหมือนคนมีความสบายใจ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ยิ่งแก่ผู้พบเห็นในวันนั้น ผมคิดว่าเป็นวันที่ผมมีทั้งตื่นเต้นทั้งตกใจทั้งหวาดกลัวและกล้าหาญ ซึ่งผมไม่สามารถจะลืมผีดิบกำลังอาละวาด และแผดเสียงตลอด จนถูกทำลายซากสุดสิ้นไปในกองไฟได้ เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นประวัติการณ์ในชีวิตอย่างไม่มีวันลืม จะมีใครบ้างได้เกิดมาพบกับสิ่งที่ผมคิดว่าแปลกประหลาดที่สุดในโลก คิดว่าน้อยคนนัก ที่จะได้พบเห็นเหตุการณ์ที่มหัศจรรย์เช่นนี้ หลังจากเราได้ทำลายซากผีดิบสิ้นสุดลงแล้ว ทุกสิ่งในป่าก็เข้าสู่ความปกติ ทุกคนหายหวาดกลัว เรากลับค่ายพักต่างหน้าชื่นตาบานยิ้มแย้มแจ่มใส คล้ายทหารที่ไปชนะสงครามกลับมา แต่เราก็ยังมีคนนอนป่วยจะต้องรักษาพยาบาลอีก11 คน วันนั้นเราใช้เวลาเพียงค่อนวัน ก็ได้ทำลายซากผีดิบลงได้ โชคเข้าข้างเรา หากว่าวันนั้นเกิดไม่มีแสงแดดจากดวงอาทิตย์ท้องฟ้ามืดมัวฝนตก ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร อะไรจะเกิดขึ้น คิดขึ้นมาก็เสียวหัวใจเหมือนกัน เมื่อผมกลับมาถึงที่พักบ่ายก็รีบไปเยี่ยมเพื่อนที่นอนป่วยอยู่ ก็ได้ความว่า คนอื่นๆเขาพอจะลุกขึ้นกินอาหารได้บ้างแล้ว เห็นจะเป็นเพราะยาสมุนไพรรากไม้ของหลวงพ่อก็ได้ แต่อีก3 คนรวมทั้งเพื่อนผมนั้น ยังไม่สามารถลุกขึ้นนั่ง ส่วนเพื่อนทั้งสองก็ได้แต่นอนลืมตาหมดสติไม่พูดจาอ่อนเปียกหมดแรง หมดกำลัง อาการไม่ดีขึ้นมากนัก ผิดกับคนอื่นๆส่วนนายจินดาแม้จะมีอาการหนักก็ยังเบากว่าเพื่อนทั้งสอง แต่พูดจาเพ้อลุกขึ้นไม่ได้ แต่ก็พอมีกำลังจะพลิกตัวไปมาได้ หมอให้ห้องนายจินดาไว้ต่างหากไกลจากกัน เพราะคิดว่านายจินดานั้นยังมีโอกาสหาย ส่วนเพื่อนทั้งสองหมอไม่รับรอง สภาพของป่าเข้าสู่ปกติเหมือนสัญชาตญาณของพวกสัตว์รู้ดี ต่อมาเราก็ได้ยินเสียงไก่ป่าขันเสียงก้อง สัตว์ป่าก็ร้องมาแต่ไกล ต่อไปพวกสัตว์ป่าก็จะได้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข แต่แล้วอาการของหนานเปงกับสางอุ่นเรือนก็ไม่ดีขึ้น ไม่ช้าทั้งสองก็ตายลง ผมมีความเสียใจมากที่เพื่อนทั้งสองได้ตายลงกลางทางในป่าดงเช่นนี้ แม้จะรู้ว่ามีเรื่องไม่ดีในตัวเพื่อนก็ตามก็อดสงสารไม่ได้ เป็นอันสิ้นสุดชีวิตของเพื่อน ความลับต่างๆก็สูญสิ้นกันไป ยังเหลืออีกคนหนึ่ง คนที่ชื่อจินดา ที่กำลังมีอาการค่อยๆดีขึ้น นอกนั้นก็หายป่วยเกือบเป็นปกติหมด วันต่อมาหลังจากหนานเปงกับสั่งอุ่นเรือนตายแล้ว ก็มีคนมาตามผมให้ไปหาคนป่วย บอกว่าคนป่วยทำท่าทางว่าอยากจะพบ ผมสงสัยว่าจะมีเรื่องอะไรกัน เพราะเพื่อนของผมสองคนก็ได้ตายไปแล้ว โดยไม่ได้พูดจาสั่งเสียอะไรให้ผมรู้เรื่องเลย ทางพ่อเลี้ยงกำลังขอความเห็นว่าจะจัดการกับศพทั้งสองอย่างไรดี ใครมีความเห็นอย่างไร ผมมีความเห็นว่าควรจะเผาให้สิ้นซากไป แล้วให้หมอรายงานว่าตายด้วยพิษไข้มาลาเรียอย่างแรง ถ้าไปรายงานตรงๆว่าถูกผีดูดเลือด ก็จะพิสูจน์อะไรไม่ได้ แม้แต่เขาจะหัวเราะเยาะอย่างเดียว เรื่องราวก็คงไปกันใหญ่โต ทุกคนก็เห็นด้วยในเหตุผลนี้ เมื่อมีคนมาตามบอกว่าคนไข้อยากพบ ผมก็สงสัยว่าแกต้องการอะไรจากผม ทั้งผมก็ไม่ค่อยชอบหน้าแกนัก ผมไม่ชอบคนยโส แต่เมื่อแกเจ็บหนักผมก็ต้องรีบไปหาแกยังสถานที่นอนป่วย ซึ่งบัดนี้ เขานำคนไข้มานอนป่วยในบ้านร้าง เพราะเห็นว่าบ้านร้างได้ปลอดภัยแล้ว มีทั้งหมอและคนรับใช้อยู่พร้อม ผมก็เห็นสีหน้าคนไข้แจ่มใสขึ้น ก็เลยถามคนไข้ว่า เป็นยังไงบ้างหรอครับคุณจินดา ได้ให้คนไปตามผมอยากพบผมหรือจะให้ผมทำอะไรบ้างก็บอกผมมานะครับ ผมเห็นคุณแล้วก็รู้สึกว่าแจ่มใสสบายขึ้นมากแล้ว ไม่ช้าก็หายเป็นปกตินะครับ คนไข้พยักหน้าให้ผมนั่งลง รู้สึกว่าแกก็ไม่ค่อยชอบผมเช่นกัน ผมก็ทำตาม หมอกับคนรับใช้เห็นว่าอยากจะสนทนาตามลำพังก็เดินออกไปจากห้องปล่อยเราไว้สองคน คนไข้ก็เลยถามว่า กำลังสนุกเลยนะครับ ก็เอาไว้ติดตามเรื่องราวแห่งความสนุกนี้ในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะการผจญภัยในเขตฝั่งพม่านั้น ยังมีความตื่นเต้นรอท่านผู้ฟังอีกมากมายเลยครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาตลอด คลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ